ขนมไทยยอดนิยม ขนมครกสูตรโบราณ ทำไมขนมครกถึงไม่กรอบคะ เอาออกจากเตาได้สักพักก็ไม่กรอบเลย ปัญหาของแม่ค้าที่สงสัยกันมือใหม่ เริ่มหัดทำ สวัสดีค่ะ น้ำทิพย์สาววังสะพุงค่ะเพื่อนๆคะ วันนี้ก็มาทักทายและแบ่งปันประสบการณ์ให้แม่ค้าหลายๆท่านนะคะ มือใหม่หรือว่าที่กำลังเริ่มต้นการสร้างรายได้กับขนมครกนะคะ สาระดีๆแบ่งปันเพื่อนๆ ให้ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กันฟัง ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่แป้ง ถ้าแป้งนั้นเราทำตามสูตรได้มาตรฐาน องค์หลักสำคัญก็คือ กระทะและไฟค่ะเพื่อนๆ เตาไฟนี่คือแผ่นกระจายความร้อนเพื่อนๆได้ใส่กันไหมคะ ข้อสงสัยข้อนี้ส่วนนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ไฟ หลุมกระทะ เป็นองค์ประกอบคู่กันสำคัญไม่น้อยกว่าสูตรแป้งเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เราต้องทำความสะอาดหลุมกระทะเราให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอค่ะเพื่อนๆ หลังจากทำความสะอาดหลุมกระทะเราเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันทา ถ้วยทั่วหลุมกระทะเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำมันก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ทางร้านจะใช้น้ำมันองุ่นค่ะ เมื่อก่อนจะใช้มะพร้าวขูดค่ะเพื่อนๆ มะพร้าวขูดสดๆนะคะ เอามาทา แต่เผอิญว่ามะพร้าวขูดจะมีปัญหานะคะ ปัญหาของเขาคือมะพร้าวสดไปทากับหลุมกระทะ มันจะทำบางครั้งมันจะทำให้มีกลิ่น ลูกค้า อันนี้คือประสบการณ์ของลูกค้าเองนะคะ ลูกค้ามาแนะนำแม่ค้าเองนะคะเพื่อนๆ พอกระทะมันร้อนได้ที่ หยอดแป้งลงไป มันจะมีฟองอากาศแป้งอยู่ ถ้าเพื่อนๆเห็นแป้งเป็นแบบนี้แล้ว เพื่อนๆเอาน้ำกะทิหยอดลงไปเลยนะคะ หยอดหน้าแป้งขนมครกเราให้ทั่วเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเอาช้อนจิ้มลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยหยอดหลุมที่เหลือนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ แล้วก็หมุนกระทะไว้อีกสักรอบหรือสองรอบ แค่นั้นนะคะเพื่อนๆ สูตรเล็กๆน้อยๆของสาววังสะพุงมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ